เดี๋ยวดูบรรยากาศไปนะครับท่านผู้ชม <laughs> มือเปิด อ่ะเดี๋ยวขอคุยด้วยหน่อย ขอคุยด้วยหน่อย เนี่ยขอเหน็บเหน็บเสื้อหน่อย
ครับ
เหน็บคอเสื้อ
ครับ
เดี๋ยววันนี้มาทำอะไรเนี่ย
ก็ คุมตรงนี้ทั้งหมดเลยครับ ตั้งแต่
คุมทั้งหมดเลยเป็นผู้จัดการ
ตั้งแต่ฉายตั้งแต่ฉายเปิดเพลง ก็คือว่าตั้งเก็บทั้งหมดเลยครับ
อ๋อก็คือมาดูแลจอนี้โดยเฉพาะเลยอันนี้คือ
ครับ
ทำอ่ายังไงอ่ะเป็นเป็นหน่วยย่อยเหรอหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ครับก็คือว่าเป็นหน่วยที่เรา เราเรารู้จักกันก็คือว่าเหมือนแบ่งงานกันทำอย่างเงี้ยคือจอนี้ไม่มีคนงานผมก็มา
อ่าฮะ อ่าฮะ
มาช่วยกันทำ
เห็นเป็นอุปกรณ์ชอวิรชัยด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อนี่เขาซื้อครับเขาซื้อตู้ไป
อ๋อเขาซื้อตู้ของเราไป
ใช่ครับเขาซื้อไปนู่นนู่นนู่นคนนู้นเจ้าของ
อ๋อ พี่เจ้าของใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวจะได้ไปคุยกับแกหน่อย
ครับ ครับ
เราดูแลอะไรมั่งวันนี้
ก็ที่ที่บอกไปก็คือว่าฉายแล้วก็เปิดเพลงครับผมนั่นแหละ
ฉายกี่คืน
เมื่อคืนคืนคืนนึงแล้ววันนี้คืนนึงเดี๋ยวดูพรุ่งนี้ก่อนว่า เขาว่ามีหลายจอนะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้หลายจอ
ครับแล้วก็มีลิเกวงใหญ่วงหนึ่ง
อ๋อลิเกคณะอะไรครับ
ครับ เป็น รวมรวมมาแล้วแต่ละวงเขารวมกันมามาช่วยงานนี้ครับ
อืม
ครับหลายคณะหลายคณะ
หลายคณะใช่ไหม
ครับ
แล้ววันนี้ฉายเรื่องอะไรรู้ไหม
ผมกะว่าจะเอาหนังไทยครับหนังไทยครับ
หนังไทย วันนี้จะเปิดแนวไหนเนี่ยเพลง
งานนี้เขาเจ้าภาพขอยืนเป็นเพลงลูกทุ่งทั้งหมด
อ๋อ
ครับ
ถึงว่าเนาะยังไม่เห็นมีเพลงซาวอะไรเลย
ครับ ครับเพราะว่าคือเราเรามาเพื่อร่วมไว้อาลัย
อื
ครับ
ม
ถ้าเป็นงานสนุกคืนเคงก็เปิดได้ครับ
ครับ
ครับเพราะว่าบ้านนี้จริงๆเขาชอบอยู่แล้ว
อืมครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
เป็นยังไงมั่งช่วงนี้สำหรับจอจอจอของตัวเองอะ
ก็ก็งานก็ยังเงียบอยู่
งานเงียบอยู่
ครับเพราะด้วยในสถานสถานการณ์โควิด
มีมีเดือนไหนมั่งตอนนี้ มีติดต่อมามั่งหรือยัง
มีแล้วครับแต่นี้รอยืนยันจากทางอำเภอครับ
ที่ไหนพอบอกได้ไหม
มันก็จะมี เจ็ดแปดมีนาวัดตโนดลายสมุทรสงครามอันนี้รอรอ confirm ครับว่าจะจะเลื่อนหรือเปล่า
อืมที่ไหนอีก
ครับผม ที่ไหนอีกเมษาก็จะเป็นงานประจำปีตามวัดแล้วครับ ก็จะมีตั้งแต่ของผมนี่จะประมาณสัก เจ็ดแปดไปแล้วยันสงกรานต์เลยไปครับ
อ๋อ
แต่อยากจะ ไม่ให้มันมีโควิดให้มันหายสักทีครับ
เป็นยังไงมั่งตั้งแต่โควิดกำเริบ
แย่ครับบอกเลยแย่แย่จริงๆ
งานหายไปกี่เปอร์เซ็นต์
แทบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเรางานกฐินก็หลุด กฐินหลุดแล้วมาสงกรานต์สงกรานต์ปีที่แล้วก็หลุดหลุดกฐินสงกรานต์นี่มาปีใหม่ ถ้าสงกรานต์ปีนี้แย่อีกผมว่าเราตายแน่นอน
ตาย
ครับผม
ตายกับตาย
ใช่ครับ
อืม
อย่าง อย่างบางบางบางคนบางบางท่านนะจอใหญ่ๆอ่ะ เขายังพอมีทุนทรัพย์บ้างแต่จอเล็กผมบอกได้เลยว่าแย่หมด มันก็แย่ทุกคนน่ะหนึ่งเลย จอที่จะต้องเลี้ยงลูกน้อง ก็อันนี้ก็แย่ด้วย เขาก็ไม่รู้จะไปทำอะไรงานก็ หายาก นาก็น้ำก็ไม่มีทำนาตอนนี้ครับแล้ง
แรง
ครับบ้านผมก็เลี้ยงปลาก็แย่ครับ
เหนื่อยนะ
เหนื่อยครับ
ช่วงนี้เหนื่อย เดี๋ยววันนี้มีลำโพงดอกอะไรมั่งอธิบายให้ฟังหน่อย
วันนี้เป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วอบอ้อมครับ อบอ้อมอุตสาหกรรม
อบอ้อม
ครับผมเป็นตัวที่ แกทำมาเพื่อจะต้องการให้รองรับกับลำโพงกับตู้ลำโพงได้ทุกรุ่น อันนี้เป็นช่วงทดสอบ
คือเอามาทดสอบเหรอฮะ
ก็คือว่า ครับผมเดี๋ยวตัวใหม่ก็จะมา
อันนี้คือของแบรนด์เราเองเลยไหม
ไม่ใช่ครับเป็นแบรนด์ของอบอ้อมอุตสาหกรรม
อ่าฮะแต่ว่าเราใช้ตู้ของเรา
ครับ ใช่ครับ
มันมันเข้ากันได้เหรอ
ตู้ของผมชอเลชัยของปุระ คือแก ทำตู้มา เพื่อตอบโจทย์ใส่ดอกอะไรก็ได้ต้องดัง ครับ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยที่พึงพอใจ
ผมว่าก็น่าจะระดับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับตอนนี้ก็คือว่ารอรอกำนันสมควรเขาส่งดอกมาเป็นดอกเวอร์ชั่นใหม่ผมว่ายังไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่
อืม
แต่ว่าดีแน่นอน
ครับ
ก็อดใจรอแป๊บหนึ่งสำหรับใครที่ยังรักลำโพงไทย ผมบอกว่าตัวนี้ดีแน่นอน
ดีแน่ๆใช่ไหมฮะ
ครับผม
เห็นมันตู้เล็กๆเนาะ
ครับ
<laughs>
ประสิทธิภาพสูงผมบอกเลย
แต่คือแบบกระหึ่มแน่
ใช่ครับ
ยืนยัน
แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยกับอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อันนี้เรามีการปรับจูนเองเลยไหมหรือว่ายังไง
ไม่ครับคือการปรับจูนอะหนึ่งเลยคนทำดอกลำโพงเขาเซตมาแล้ว แล้วตู้ ปุระก็เซตมาอย่างดียังไงก็เข้ากันได้ดอกทุกรุ่น ครับผม นั่นแหละ
เรามีการใช้เครื่องมือวัดอะไรไหมหรือว่าเราหูเราฟัง
เครื่องมือส่วนมากถ้าประกอบตู้พวกผมอะจะเป็นแบบสากลบ้านๆจะไม่ค่อยได้วัดอะไร
ก็เหมือนกับเอาบ้านๆเรานี่แหละใช่ไหม
ครับผม ครับใช้หูฟังไล่เสียงเอาแต่ส่วนของลำโพงนี่เขาจะมี
อืม
อ่า เป็นกราฟเป็นอะไรเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเพราะว่าผมไม่ได้ไม่ไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้น
อืม
แต่ว่าทางนู้นเขาเซตมาเรียบร้อยแล้ว แล้วที่ผมขึ้นไปไปฟังไปเทียบแล้วก็โอเค ตัวใหม่นี้ผมบอกได้เลยว่ารอรอได้เลยว่าดีแน่นอน
ดีรับประกันคุณภาพ
ครับ ราคาย่อมเยาแน่นอนเราเรานี่จับต้องกันได้แน่นอนครับ
ก็คือตอบโจทย์หนังกลางแปลงหรือคนใช้เครื่องไฟ
ครับผม ใช่ครับได้หมด
เอาไปใช้หนังเครื่องไฟได้หมด
ได้หมดครับ
อืม
ลำโพงอ่ะ อย่างที่กำนันสมควรแกบอก หนึ่งเลยถ้าเลือกโจทย์ดีๆ เราเล่นแบบไหนเล่นดนตรีเล่นหนังหรือเครื่องไฟเลือกดอกให้มันเข้าแมทกับตู้ทุกอย่างมันดังหมดครับ
มันได้หมดเนาะ
ครับผมบางคนฝืนธรรมชาติ ใช้ตู้แบบนี้ แต่ไปเล่นอีกอย่างหนึ่ง เครื่องปรุงใช้อีกอย่างหนึ่งแต่เล่นกลับกัน มันก็ไม่ match กันสักที บางทีหนึ่งเลย power แรงไป ดอกคุณไม่ไป ไปกันไม่ได้ มันก็ขัดกัน
อืม
ครับ ดอกกำลังวัตต์ต่ำ เครื่องวัตต์ต่ำ แต่ match กัน มันก็ดังครับ
ครับ
ไม่จำเป็นต้องวัตต์สูง
เอาโปรโมทสินค้าตัวเองหน่อย
ก็โปรโมทสินค้า ผมก็เรื่องตู้เลย ชอบเลยชัยครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ตัวนี้ดีแน่นอน ราคาย่อมเยาถ้าใครอยากจะได้สนใจติดต่อทางทางปุระได้เลยครับ แล้วก็ลำโพงอบอ้อมอุตสาหกรรมก็ติดต่อที่กำนันสมควร แล้วก็เจริญอินเตอร์ ก็บอยเจริญ ติดต่อด้วยโดยตรง
เจ้าของนะ
ครับผม แล้วผมแนะนำเรื่อง power พรเทพนิดหน่อย
เอามานี่เลยมายืนยืน <laughs> มาแนะนำเลยมา
<laughs> ครับผม
เปิดเปิดบ้านเปิดบ้าน
ครับ
อ่ะตัวไหนจะ present หน่อยมา
ก็มีตัวนี้ครับ เป็น อ่า บี ดี เจ เจ็ดพัน ผมขอโปรโมทเลยก็เร็วๆนี้อาจจะมีงานฐานะชนทางกำแพงแสน ก็ตัวนี้ผมทำออกมาก็
อันนี้เราประกอบเองเลยไหม
ไม่ครับ เป็น เป็นช่างอยู่ทางด่านช้าง ชื่อท็อปทีเคซาวแล้วก็ผู้ผู้ออกทุนคือพรเทพ เป็นเป็นเพื่อนกับผมครับ ก็ตัวนี้ก็จะแนะนำไปว่าขับเบส เดี๋ยวมีตัวใหม่ตัวเป็นเวอร์ชั่น สองพัน กับ สี่พัน วัตต์กำลังจะออกเร็วๆนี้
มีมีกี่พันวัตต์มั่ง
ตอนนี้ที่ทำก็คือว่า สองพัน วัตต์เสร็จแล้วแต่รอหม้อแปลง
เรามาแปลง
รอหม้อแปลงอย่างเดียวเลยครับ ตอนนี้มันโควิดแปลไม่ได้
รอพันอยู่
ครับผม
<laughs>
พันเสร็จแล้วครับ แต่เอาไม่ได้แปลไม่ได้ครับ
แล้วช่างไหนครับที่พันให้เนี่ย
อ๋อ อันนี้เป็นความลับนะ
ความลับบอกไม่ได้
ครับผมความลับ
อ่าโอเค
แต่คือ
แล้วเรามีตัวไหน present อีก
ตัวไหน present ก็จะมี อ่า อันนี้เป็น power สาม เอ ที่น้องผมทำ อันนี้ทำจากในบ้านเลย
เอ๊ตัวนี้มันคุ้นๆนะเหมือนเหมือนที่เห็นที่บ้านเลย
ใช่ครับ ตัวนี้น้องชายผมเป็นคนทำ
ชื่ออะไรน้องชายชื่ออะไร
น้องอั๋นครับ น้องอั๋น
น้องอั๋น
ครับ
มาไหมเนี่ยวันนี้
มาครับ มาฝาก
ไหนคนไหน
เดินไปไหนไปเลยฝากด้วยครับ ฝากด้วยครับ power สาม เอ
มีขนาดไหนมั่ง
อ่า มีตั้งแต่ สี่ร้อย วัตต์ถึงตัว ห้าพันร้อย วัตต์ ครับผม ที่ทำอยู่
ใช้สำหรับอะไรมั่ง
ได้หมดเลยครับ ตัวนี้น้องเขาจะทำให้เป็นขับได้ทุกอย่าง เพื่อว่าบางทีเราไปงานด่วนอย่างนี้ เราไม่ต้องมาเลือก power
ฝากถึง เอฟ ซี หนังกลางแปลงแล้วก็ชอของจอชอวิรชัยหน่อย
อ๋อ ก็ฝากว่าตอนนี้กอดกันให้เหนียวแน่นรักษาสุขภาพ มีงานที่ไหนก็ช่วยกันใส่แมสคุม อย่างอย่างนี้ผมใส่นานแล้วทั้งวันแล้วอึดอัดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็คือว่าเครื่องเสียงเรารักเราชอบเราได้แต่อย่าวิจารณ์กันเยอะ
หายใจไม่ออก
ผมฝากนิดนึงครับผม
โอเคขอบคุณมาก
เนี่ยมาแล้ว
ไหนไหนไหนคนไหนเจ้าของเจ้าของ
อ่านอ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เจ้าของสามเอ
ผมอ่านหรือไออ่านออดิโอครับ ก็ มาลงงาน ขาวดำให้ พี่มาโนดครับ
ครับ เดี๋ยวน้องแนะนำไอ้เครื่องนี้หน่อยเห็นว่าประกอบเอง
ก็ อ่ะ
ยังไงมั่งมีขนาดไหนอะไรยังไงมั่ง
ก็ ก็อันนี้จะเป็นตัวที่ขับแหลมจะอยู่ประมาณแค่ แปดร้อยหรือถ้าเป็นบิตก็พันหกครับ
พันหก
พันหกใช่แต่ถ้าเป็นตัวใหม่ที่กำลังจะประกอบ จะอยู่ประมาณสามพันหก
สามพันหก
สามพันหก
เปิดตัวหรือยังเนี่ย
ยังครับยังไม่เป็นแปลง
ยัง วันนี้เราเอามาลองงานแรกเลยไหม
ก็นี่
รายงานแล้ว
รายงานเหรอ
หลายแล้วเราเป็นยังไงผลตอบรับ
ก็ดีอยู่
ดีอยู่
ครับ
จะเปิดขายวันไหนอะไรยังไง
ก็เปิดขายยังไม่แน่นอนนะเพราะว่ามัน มีปัญหาเรื่องทุน
ยังไงนะ
เรื่องทุนครับเรื่องทุน
อืม
เพราะว่ามาผมต้องเก็บตังค์เองสร้างอะไร
มันต้องปรับปรุงอะไรมั่งอะตอนเนี้ย
ตอนนี้ คือถ้าเป็นชุดนี้คือจบแล้ว ก็เหลือแค่ตัวใหม่ตัวใหม่ก็คือจะ แทบจะยกระบบชุดนี้ออกไปเลยครับเพราะว่าชุดนี้ยังจะเป็น switching อยู่ ผมจะเปลี่ยนเป็นหม้อแปลงคือทำให้มันแรงกว่าเดิม
คือให้มันแรงกว่าเดิม
ใช่
ตอบโจทย์กว่าเดิม
ครับ
ใช้กับอะไรมั่ง
ก็ ถ้าเป็นเครื่องผมผมจะเป็นเซตเลยถ้าเป็นขับเบสจะเป็นเครื่องวัดสูงๆแต่ส่วนใหญ่ก็คือเบสคือเบสไปเลย
อ่ะฝากเบอร์โทรหน่อย
ก็ติดต่อผมก็ทาง Facebook ก็ได้ครับอ่านไลติ้งสุพรรณบุรีภาษาอังกฤษนะ
อ่านไลติ้งสุพรรณบุรี
ครับ
โอเคขอบคุณมาก
ครับ
โอเคครับ
ครับ
ครับ
ผมชื่อนายเอกพจน์นรป้อมครับชื่อเล่นชื่อบอยครับ
เดี๋ยวพี่ทำหนังมากี่ปีแล้วเนี่ย
อ๋อผมเกิดมาก็เจอแล้วครับ สามสิบกว่าปีแล้วผมอายุสามสิบสามครับ
สามสิบสามปี
แล้วมีมีมีก้อนหน้านั้น
ตั้งแต่ใช้ มีก่อนหน้านั้นอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
คือเกิดมาก็เจอแล้วครับ
เราเป็นรุ่นที่สอง
ครับ
ตอนนั้นเราฉายฟิล์มได้ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วแล้วพี่ฉายได้ไหมตอนนี้
ได้ครับ
คือยังมีอยู่
ครับ
อ๋อก็คือตกทอดมาเป็นของเราหมดแล้วใช่ไหมฮะ
ครับใช่ฟิล์มก็ใช่ได้ใช่เป็นครับ
อืม
ทำเองเป็น
พี่มีจอขนาดไหนมั่งเนี่ย
ก็มีสิบเมตรก็มีสิบสองเมตรก็มี
สิบเมตรสิบสองเมตรพี่ใช้ตู้ลำโพงอะไรมั่งครับแนะนำให้หน่อยแนะนำให้ฟังหน่อย
ก็ใช้ตู้เนี่ยครับดอกลำโพงอบอ้อมครับ
อบอ้อมทั้งเซตเลย
ครับ
แล้วเครื่องเครื่องเสียงล่ะครับ
ใช้ power พรเทพครับ
power พรเทพ ตอนนี้พี่มีเยอะไหมมีกี่มีกี่แท่น
ก็ มีเท่านี้แต่ถ้าสมมติว่าคือถ้าเจ้าภาพจะเอาเยอะเราก็ลงได้
เราสามารถเอามาลงได้เต็มที่เลย
เพราะว่า บริษัท power เขามีแท่นให้ครับ
อ๋อก็คือจัดเต็มว่างั้น
คือตามจำนวนที่เจ้าภาพต้องการครับ
พี่ชอบไหมชอบทำหนังไหม
ชอบครับ
ก็คือมันอยู่ในสายเลือดว่างั้น
แต่ผมว่ายุคนี้สู้ยุคฟิล์มไม่ได้
คือมัน
ใครก็มันมันง่ายอ่ะมันทำง่ายกับตะกร้อนเนี้ยถ้าเป็นตะกร้อนราคาดีกว่า
ราคาดีนะ แล้วเดี๋ยวนี้นะครับราคามันตกประมาณไหน
มันก็ ครับอย่างน้อยก็ตีห้าพันอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช่ตามเข้ากันอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่เราก็ไม่ลงตู้เยอะเราก็ลง สิบสองดอกอะไรเงี้ยครับ
วันนี้จอกี่เมตรอะครับ
หกเมตรครับ
วันนี้จอหกเมตรนะครับท่านผู้ชม เจริญอินเตอร์เจริญอินเตอร์นี่เป็นชื่อของใครอะครับ
ชื่อพ่อครับ
ชื่อพ่อนะฮะพี่มีลำโพงดอกไซส์กี่นิ้วอะครับ
ยี่ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วครับ
ยี่สิบเอ็ดนิ้วหมดเลย
ครับ
อืม วันนี้จะฉายเรื่องอะไรครับ
ยังไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้เลยใช่ไหมฮะเครื่องฉายกี่พันลูเมน
ครับ สามพันห้าสองตัวเบิ้ลครับ
อ๋อเบิ้ลสามพันห้าสองตัวนะจะมีฉายเป็นพวกใช้เครื่องฉายพวกเลเซอร์อะไรไหม
ถ้าเขามีถ้าเขาจะเอามันก็มีครับเพราะว่ามัน มันคือมันตามราคาเงี้ยครับพี่
เออแล้วแต่จะหาได้ว่างั้นแล้วแต่เจ้าภาพหา
ครับ ครับ
แล้วก็มีหมดนะว่างั้นอืมพี่มีพวกทำเครื่องไฟอะไรด้วยไหมฮะ
ครับ เครื่องไฟผมไม่ได้ทำถ้าเกิดมันก็มีพวกอย่างเงี้ย
คือทำหนังอย่างเดียวว่างั้น
ครับ
อ๋อมีท้อมั้งไหม
ก็ เรามันชอบทำมาแล้วทำไงพี่
เออ
ทำมาแล้วก็ต้องลุยกันต่อไป
ใจรักอะเนาะ
ครับ
อืมแล้วช่วงโควิดเนี่ยเป็นยังไงมั่งครับงานหายเยอะไหม
ก็เยอะอะพี่แย่เหมือนกัน
กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เดือนหนึ่งบางทีมีคืนต้องคืนนะครับบางทีไม่มีเลย
โอ้โห ไม่เหงาเลยนะเหงาหู
เพราะมันใช่ก็เงียบอะ มันก็ต้องหางานอื่นทำมุ่นไปอย่างเงี้ย
ส่วนมากนะเวลางานหาเงี้ยพี่ ฉายในโซนไหนอะสุพรรณสุพรรณบุรีอย่างเดียวไหม
ก็ ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันก็ไปทางเมืองกงเมืองการ ก็ไปทั่วถ้าแล้วแต่เจ้าภาพแต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็ใช่พื้นเพราะเดี๋ยวนี้นั่งมันเยอะส่วนใหญ่มันมีแทบหมู่บ้านนะพี่
อืมมันมีทุกหมู่บ้านเลยนะ
ใช่พี่ก็มันมีทุก แทบจะทุกอำเภออะ
เออ หนังมันเยอะว่างั้น
ใช่คราวนี้มันก็ตัวเลือกมันเยอะ
เล่าเล่าเล่าบรรยากาศแบบเก่าๆที่พี่ประทับใจให้ฟังหน่อย
มันก็ถ้าเป็น
<laughs> ช่วงที่แบบมันบูมบูมอ่ะเอาสักเหตุการณ์หนึ่ง
อ๋อ แล้วก็มันก็ดีกว่านี้เพราะว่ามันใช่ฟิล์มคนมันก็เยอะเงี้ยแล้ว แล้วโซเชียลมันก็ยังน้อยอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวนี้มันก็พอมาเป็นอย่างเงี้ย คนมันก็ดูหนังน้อยลงมันจะดูแต่เครื่องเสียง
พี่พอจำได้สักที่ไหมที่แบบคนเยอะๆเลยที่พี่ไปฉายอ่ะ
อ๋อ <laughs> มันก็เยอะเลยพี่
จำวัดได้ไหมเป็นวัดหรือเป็นอะไร
มี วัด วัดตั้งโคทางบางปะมาครับ ใช่เรื่องไอ้เนี้ยบริการนาเรียมซ่อง
บริการหน้าเหลี่ยมสอง
ตอน คนดูเต็มลานปูนนะครับ
อันนั้นคือเขาเขาเขาจ้างไปใช่ไหมฮะ
ครับก็คือนั่ง ออกโรงก็ใช่เลย
อ๋อหนังโชว์ออกโรงแล้วฉายเลย
ก็คนดูยันหน้าจอ
โอ้จอจอกี่เมตร
เต็มลานปูนอะ สิบหกเมตรก็เต็มอะ
โอ้โหใช้เครื่องเสียงเยอะไหมฮะตอนนั้น
ก็ลงแค่ตู้ผีเสื้อครั้งละหกใบสิบสองเบ็ดเสร็จสิบสองใบ คือสมัยก่อนมันไม่ค่อยได้เน้นเครื่องเสียงมันจะเน้นนั่งเน้นจอใหญ่กัน
คือคนเขามาปูเสื่อปูสาดนั่งดูจนล้นไปหน้าจอเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่สมัยก่อนอะ
อืม
สมัยนี้สมัยนี้ไม่มีแล้ว
มันบูมมากเลย หายากแทบ
ยาก
อย่างนี้แทบจะไม่มีคนเลยใช่ไหม
ไม่ บางทีก็ดูกันเอง
หายหมด เออ
เพราะเดี๋ยวนี้เราดูเครื่องเสียงอย่างเดียว
แล้วพี่ อืมอืมส่วนมากจะมาดูเครื่องเสียง
ครับ
แล้วจะมีการพัฒนาปรับปรุงอะไรมั่งไหมเนี่ย ต่อต่อจากนี้ไป
ก็ ก็ทำตามเขามีอะไรแล้วก็ต้องทำตามเขา
อืมมีอะไรก็
ก็ต้องตามกันไม่งั้นมันไม่ทันเขา
ต้องไปเรื่อยๆใช่ไหม มันเหมือนไม่จบ
ใช่ครับมันก็อันโน้นอันนี้มาไม่แล้วก็ต้องตามกันไปพัฒนากันไปเรื่อย
อืม
หยุดไม่ได้
มันก็เหมือนพัฒนาวงการไปเรื่อยๆอะเนาะ
ใช่ใช่
อืมอืม
เราไม่ทำมันก็สู้เขาไม่ได้
ครับ อาฝากอะไรกับแฟนหนังหนังกลางแปลงทั่วประเทศหน่อยอะไรก็ได้
ก็ ถ้าชื่นชอบผลงานผมก็ติดต่อได้ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สอง เก้า สอง สาม สาม สี่ เจ็ด ครับ
นายต้องตัดสินใจยากๆหลายงาน โดยเฉพาะภารกิจสุดท้าย เราก็อยากให้คนของนายกลับบ้านให้ทุกคน ได้ตามนั้น ไงแม่ยาหยี
เพิ่มอีกสามร้อยเอาลิลลี่ไปปูได้ทั้งงานเลย รู้ว่าแพงค่ะแต่ว่ามันเลิศมากเลยว่าไหมที่รัก
สามร้อยเลยเหรอฟังแล้วปวดแค่นี้ไม่ต้องคิดเลย
ห่วงหรอกนะฉันไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก
โอ้โห เธอรู้นะฉันคิดอะไรฉันผ่านเรื่องแบบนี้มาก่อนฉันเป็นผู้ชายนะ
ฉันรู้ว่าฉันควรทำอะไรอะ
ไงหมอทำอะไรอ่ะ
แชทกับที่บ้านอยู่
เด็กนายเหรอเนี่ยโอ้โหหน้ามัมว่ะ
นั่นน้องสาวฉัน
อ้าวเวรกรรม อย่าว่ากันนะก็น้องนายมันหน้ามัมจริงๆนี่หว่า โชว์หน่อยได้ไหม
ไปไปแล้วไป
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ผมขอกินหนมได้ไหมหมอ